อู่ไหนมีคลัตช์สามแผ่นเครื่องเค ต้องการใช้เดี๋ยวนี้ เท่าไหร่ก็ซื้อครับ
คุณจะเป็นหนึ่งในผู้ทำประวัติศาสตร์แดรกไทยฮะถ้าคุณมีคลัตช์สามแผ่นเครื่องเค
เขาย้ำมานะครับ
ครับ
ขอให้ของใช้ได้สวยดี คลัตช์สามแผ่นของเครื่องยนต์ Honda ตระกูล K คลัตช์สามแผ่นแต่งนะครับ
คุณมั่นใจว่าคุณมีของดีเสนอมา
เท่าไหร่กูดดี้พร้อมจ่ายครับ
ครับ
ขอเวลานี้ครับ
ถูกต้อง
ติดต่อที่ control ฮะ
Up next, car number twenty-two, Huang Seng Chong, H twenty-two Power Tune.
น่าสนใจครับ
ไอ้คันนี้ที่เป็นนี่ป่ะ บรูไนป่ะ
ผมว่าใช่
เอช ยี่สิบสอง นะ
ใช่
บรูไนออสเตรเลียนะ
ในเมื่อไทยไม่เปิดหัวครับ
อ่า
เดี๋ยว International เปิดให้ครับ
เป็นตัวละครลับของต่างประเทศครับ
นี่แหละครับ
โอ้รถเขาเนียนแหมดูดุดันจริงๆ
เห็นไหมเขามีสวิตช์กดกึกกึกเขาไม่ต้องมาคาด duct tape นะ
ครับ
เจ็ดสามมาแฮชแท็กมาอีกแล้วฮะ
ครับ
ไม่เล่นด้วยละ
<laughs> เก็บรถกลับบ้าน
เปิดหัวหน่อยนะ
อันนี้ยังไม่เคยเห็นคลิปมันวิ่งเลยนะ เพราะว่าเขามาปิดสนามซ้อมส่วนตัวนะครับ มีให้อนุญาตแค่ถ่ายออกตัวแต่ว่าไม่ให้ถ่ายตอนจบฮะไม่เห็นเวลาครับ มาดูมาลุ้นกันครับว่าต่างชาติจะทำได้เวลาเท่าไหร่
เจ็ดอะเจ็ดเท่าไหร่ดีกว่าเจ็ดเท่าไหร่ดีกว่าเจ็ดเจ็ดเก้าห้กเก้าครับ
โอ ย seven point nine six nine for car number twenty-two, Huang Seng Chong from H twenty-two Power Tune. Wow. First seven seconds for today on the first qualifying run for Pro six.
เมื่อกี้ไม่ว่ากันเลยเมื่อกี้
จุดนี้มันจริงครับ มัน
รถเหรอ
มันติดไม้มาเลยเนี่ย